สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับ
ช่องเกษตรEasy Family
โอเค วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไปเล่นน้
วันนี้เราจะไปเล่นน้ำกันที่แม่น้ำยมนะครับ ก็ที่จริงก็ตอนนี้ช่วงโควิดเนาะ
ำใช่
เขาก็ไม่ได้เปิดให้เล่นหรอกครับ แต่ว่าบังเอิญว่าน้ำยมมันอยู่ใกล้บ้านเรา เราก็จะไปลงเล่นที่น้ำยม
มันเย็นดีนะ
มันเย็นดี เราไปมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อวานใช่ไหม
<laughs> ใช่
เหมือนกันเราไปเล่นกันมาสนุกสนาน วันนี้เราก็พอแดดร่มลมตกเราก็จะไปกันอีกนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันครับจะจากบ้านเนี่ยไปที่น้ำยมเนี่ย มันก็ไม่ได้ไกลเนาะก็อาจใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ
มันตื้นมากเลย
น้ำตื้นมากเลยโอเค
ใช่
เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศรอบๆที่แม่น้ำยมปีนี้กันนะครับ ว่ามีน้ำเยอะไหมมีมากมีน้อยยังไงนะครับ ผมไปครับ เดี๋ยวไปกันเลยไป
ไป บอกได้นั่งนิดเดียวเนี่ย
โอเค ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะไปน้ำยมกันแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยไป
ไป บัวไปเหยียบข้างในสิ
ไป เดี๋ยวเจอกันที่น้ำยมครับ
ข้างใน โอ้ย แปะไม่ได้
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ แต่ว่าทางลงมันยังไม่มีเนาะเดี๋ยวเราจะใช้มีดตัดทางลงนะครับ ลงไปเล่นน้ำอยู่ข้างล่างนะครับ อันนี้ก็คือน้ำยมนะครับ เดี๋ยวไปดูรอบๆที่ข้างล่างแล้วกันนะครับ ผม นี่นะครับ ก็ เป็น แม่น้ำยมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นกำเนิดแม่น้ำยมนะครับ เป็นจุดที่มา รวมตัวกันของแม่น้ำ งิมกับแม่น้ำควรนะครับ มารวมกันที่บ้านบุญยืนนะครับ ก็บ้านผมเองนี่แหละนะครับ ตรงสะพานที่ไหลมาจากตรงนั้นจะเป็นน้ำงิมนะครับ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นน้ำควรเอามารวมกันอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นน้ำยม น้ำก็ใสดี เย็นดี ก็เป็นสถานที่หาอยู่หากินของ พี่น้องอำเภอปงมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ น้ำก็จะใสๆ น้ำใสมากนะครับ วันนี้ก็มากันสี่ชีวิตครับ มีน้องสาวนะครับอ้อย แล้วก็ใบบัว แล้วก็ ใบหมอน วันนี้ใบหมอนพร้อมมา <laughs> ด้วยชุดว่ายน้ำ <laughs> ไปเล่นน้ำกันครับผม
ว่าเรามาแล้ว โอ้ไปแล้วไปแล้ว ลื่น มันลื่น อามาตรงนี้สิไม่ลื่นนะ
เด็กๆก็สนุกสนานกันนะครับ เป็นสภาพบรรยากาศธรรมชาติของบ้านเรานะครับผม
นั่งไม่ได้เหรอนั่งได้นะมันไม่ได้ไม่ลืมติดตรงขึ้นมา เมื่อวานก็มีอัน คือแค่นี้แหละ อย่าเล่นนะถือโทรศัพท์นะ
เดี๋ยวเราไปดูใบหม่อนกำลังจะวาดรูปนะครับ
มาแล้ว
ไหนวาดรูปหน่อยแล้วทำอะไรอยู่
ไปด้วยอยากมีส่วนร่วม
ใบหม่อนกำลังจะวาดรูป ใบหม่อนวาดรูปอะไรคะลูก
แมว
วาดรูปแมว ก็ใช้หินสีที่อยู่ตามแม่น้ำนะครับ มาวาด มันก็จะมีหลายๆสีมีสีส้มสีแดงสีเหลืองนะครับ
สีเขียว
สีเขียวด้วยใช่ไหม
เป็นเรนโบว์เลย
สีอะไรนะ
พ่อมันเห็นไม่ใช่
ไหนเนี่ยนะครับฝีมือใบหม่อน
ไหนอะไหนอะ
ลบไปแล้ว
มาแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เดี๋ยวพ่อนั่งก่อนเดี๋ยวพ่อนั่งก่อน มาแล้ว ปิดคลิปกัน โอเค วันนี้เราก็มาเล่นน้ำกัน
ใช่
สนุกสนานนะครับก็ เป็นน้ำยมนะครับก็เป็นธรรมชาติ
มีปลาด้วย
มีปลาเยอะเลยนะครับเป็นธรรมชาติของบ้านผมเองนะครับผม ก็ยังไงซะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามมันจนถึงตรงนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ
โอ้ย บ๊ายบายบ๊ายบาย
สนุกไหม
สนุก
สนุกไหมลูก
สนุก
พรุ่งนี้มาอีกไหม
มา
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกครับผมบ๊ายบายครับ